เราจะมาเริ่ม ดวงวันอาทิตย์กัน คนเกิดวันอาทิตย์อยู่ไหนคะ ทักทายกันได้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ ดวงประจำวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ พระประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์ เป็นพระปางถวายเนตรนะคะ กำลังของพระอาทิตย์คือกำลังคือเลขหกนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ทักทายกันได้นะคะ การงานการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นยังไง เรามาดูกันค่ะ งานดี เงินล่ะ เงินได้มาจากการทำงาน มีการออกแรง ออกแรงแล้วได้เงินค่ะ คุณเองเก่งทั้งเรื่องงานนอก งานในบ้าน เป็นคนที่บริหารเรื่องของการจัดการเรื่องงานได้เป็นอย่างดี วันนี้โชคของวันอาทิตย์เนี่ย เรื่องของการงานเนี่ยดีมากนะคะ เงิน เงินก็ได้มาจากการทำงานนี่แหละค่ะ เพราะว่างานที่สำเร็จไปแล้ว ลุล่วงไปแล้วเนี่ย อันเนี้ยก็ถือว่าดี แล้วก็จะมีงานใหม่งานเพิ่ม เงิน เงินใหม่เงินเพิ่มอีกนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ความรักของตัวเราเองนั้นก็ดีค่ะ คนที่มีความรักอยู่แล้วเนี่ย มีการสานสัมพันธ์ในเรื่องของความรักได้เป็นอย่างดี สำหรับคนโสด คนโสดก็จะมีคนเข้ามา เข้ามา เหมือนกับเข้ามาแจกขนมจีบ เข้ามาให้ความรักกับเรานะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าดีค่ะ อย่างที่เคย เคยแจ้งไปแล้วอะค่ะว่า ความรักเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่ความรักของคู่รัก แต่เป็นความรักของคนรอบข้าง คนรอบตัว สิ่งที่เราจะต้องแบบ คือถ้าเป็นมนุษย์ มนุษย์ก็คือจะต้อง จะต้องมีแบบคนรอบข้างที่จะให้ความรัก ความรักเนี่ยก็จะมีเกิดจากว่า เกิดจากของเรารักแมวรักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็ ก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพเนี่ย คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ต้องระวังปวดหลังปวดเอวนะคะ ขยับเขยื้อนตัวนิดนึง หรือไม่ก็ต้องหาเวลาไปนวด มันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เพราะว่าคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้จะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานเป็นพิเศษนะคะ สี สีเสริมดวง สีขาว สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ สีแดง สีทอง เลข เลขหน้าไพ่จะเป็นเลขเจ็ด สี่ นะคะ เจ็ดสี่หนึ่ง คนเกิดวันอาทิตย์ขอให้โชคดีค่ะ เราเริ่มวันอาทิตย์ไปแล้วนะคะ ต่อไป คนเกิดวันจันทร์อยู่ไหนคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ คนเกิดวันจันทร์ พระประจำวันของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะเป็นพระปางห้ามญาตินะคะ คนเกิดวันจันทร์เลขกำลังคือเลขสิบห้า คนเกิดวันจันทร์อยู่ไหนคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์นินพยากรณ์จะเริ่มไลฟ์ทุกๆวัน แปดโมงเช้านะคะ เราจะมารู้ล่วงหน้าวางแผนได้ถูกต้องสำหรับดวงรายวันนะคะ เราเดินทางมาถึงวันจันทร์ วันจันทร์แล้วนะคะ การงานการเงินความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ว้าว การงานงานเด่น งานใหม่ มีโอกาสได้งาน งานใหม่มาแน่ๆ แน่นอนนะคะ ความการเงินล่ะ การเงินเป็นยังไง ว้าว การเงิน การเงินสภาพคล่องดี ดีสมบูรณ์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนเกิดวันจันทร์ทักทายกันได้นะคะ ความรัก ความรักก็ดี ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับคนเกิดวันจันทร์นั้น ให้ไปเลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เพราะอะไร งาน งานได้ ได้รับงานใหม่ งานเพิ่ม แล้วงานเนี้ยเป็นโอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยมีแน่นอนนะคะ เงิน เงินก็มีโอกาสที่จะได้เงินมาจากการทำงานนี่แหละค่ะ เพราะว่าเรา เรามีงานเพิ่มแล้ว มีงานใหม่แล้ว เงินก็จะได้ ได้มาอย่างเต็มที่ ในเรื่องของความรักตัวเราเองเนี่ย เป็นทั้ง working woman ความรักเนี่ยจะได้ความรักจากคนในบ้าน แล้วก็จาก จากสิ่งแวดล้อมข้างนอกที่เราบริหารจัดการอยู่นะคะ ถือว่าดีค่ะ สุขภาพ สุขภาพนั้นให้ระวังในเรื่องของอากาศช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ทำให้อาจจะเกิดไข้หวัดนะคะ เป็นไข้ได้ก็รักษาสุขภาพนะคะ อ่า ในเรื่องของปวดเมื่อยเนื้อตัวมีโอกาสเป็นอย่างนั้นด้วยนะคะ ดังนั้นต้องหาเวลาไปออกกำลังกาย สวัสดีค่ะ คุณเกษร สวัสดีค่ะ ขอให้ได้ลูกค้าเยอะๆนะคะ ค่ะ สีเสริมดวง สี สีทอง สีแดง สีเหลือง เลขหน้าไพ่ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า นะคะ ขอให้คนเกิดวันจันทร์โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ผ่านไปแล้วค่ะ คนเกิดวันจันทร์ อาจารย์นินพยากรณ์จะเริ่มไลฟ์ทุกๆวันนะคะ เวลา แปดโมงเช้า เราจะมาพบกัน ผ่านไปแล้วนะคะ คนเกิดวันจันทร์ ต่อไปจะเป็นคนเกิดวันอังคาร วันอังคารอยู่ไหนคะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ คนเกิดวันอังคารจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเครียด เครียดในเรื่องของการงานการเงินนะคะ งานเนี่ยเหมือนกับว่างานงานที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันจบผ่านไปแล้วอะแต่คนเกิดวันอังคารเนี่ยยังรู้สึกเครียด รู้สึกมีความกังวลอยู่ ไม่ไม่มีความสบายใจเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินนั้นก็มีรายจ่ายค่าใช้จ่ายที่จะต้องรอจ่ายอีกเยอะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้คนเกิดวันอังคารเนี่ยต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีๆนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของรถ รถ ตรงนี้ต้องตรวจตรวจสภาพรถให้ดีนะคะ อาจจะมีในเรื่องของรถเสียซ่อม มีโอกาสเป็นอย่างนั้นได้นะคะ ถ้าการเดินทางเนี่ยก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยนะคะ ตรงนี้คนเกิดวันอังคารเนี่ยเรื่องสุขภาพ เนื่องจากว่างานเยอะเครียดทำให้ตัวเราเองนั้นมีอาการที่ปวดหัว ปวดหัวตรงนี้และนอนไม่หลับกังวล ต้องเขาเรียกว่าปล่อยวาง ต้องปล่อยวางสวดมนต์นะคะ คนเกิดวันอังคารเนี่ยจะดีขึ้น ขอให้แบบเขาเรียกว่าให้มีจิตเป็นสมาธิ อย่าไปเครียด อย่าไปกังวล อย่าไปวิตกมากจนเกินไปนะคะ สีสีเสริมดวง จะมีสีขาว สีฟ้า สีทองนะคะ เลขหน้าไพ่จะมีเลขเก้า หนึ่งแปด เจ็ด ขอให้คนเกิดวันอังคารโชคดีนะคะ ค่ะ ผ่านไปแล้วค่ะ คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารดูแลสุขภาพสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เรารู้ล่วงหน้าแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะวางแผนได้ว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันมีเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ เท่าที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะ ตรวจเช็คสภาพรถให้ดีนะคะ ก่อนที่จะออกเดินทาง ผ่านไปแล้วค่ะ วันอังคาร วันพุธค่ะ วันพุธกลางวันอยู่ไหนเอ่ย ทักทายกันได้นะคะ คนเกิดวันพุธกลางวัน วันพุธกลางวันนั้น พระประจำวันเกิด จะเป็นพระปางอุ้มบาทนะคะ กำลังของวันพุธกลางวันคือ สิบเจ็ด พุธกลางวันนี่คือจะพูด คือคนเกิดวันพุธไม่ว่าพุธกลางวันหรือพุธกลางคืน จะเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดดี พูดดี พูดเด่น ออนไลน์เด่นนะคะ อันนี้คือดวงของคนเกิดวันพุธกลางวัน ผ่านไปแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มของพุธกลางวัน พุธกลางวันการงานเป็นยังไง ว้าว งานเด่นออนไลน์ได้ confirm จ้า <laughs> เงินล่ะ เงินนี่มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องรอจ่ายอีกหลายทางนะคะ ตรงเนี้ยคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยจะต้องบริหารเงินดีๆนะคะ แต่ว่าจ่ายได้ เพราะว่าในเรื่องของการงานงานเด่นมากวันนี้นะคะ สุขภาพ ในเรื่องของความรักล่ะ ความรักเนี่ย มีคนอุปถัมภ์หรือเปล่า คนพุธกลางวันนะคะ คนอุปถัมภ์ถือว่าดีนะคะ คือจะได้ทั้งคนที่เรารัก แล้วก็คนรอบข้างหัวหน้า ถ้าเป็น เป็นลูกค้าก็คือเป็นลูกค้า ลูกค้าที่จะเข้ามาซื้อของกับเรา ตรงเนี้ยเขาก็สามารถจะมาเป็นผู้อุปถัมภ์ให้เราได้นะคะ สำหรับคนเกิดวันพุธกลางวัน ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพเนื่องจากมีการทำงานเยอะ เราเองเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการหยิบยกของปวดเมื่อยเนื้อตัว มีโอกาสเป็นอย่างนั้นได้ นั่งนาน ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยก็เป็นได้นะคะ สำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยต้องดูแลในเรื่องนี้นะคะ อย่านั่งนาน ลุกออกไป เขาเรียกว่ายืดเส้นยืดสายบ้างจะดีนะคะ ในเรื่องของสีเสริมดวงจะมีสีทอง สีขาว สีดำ สีฟ้านะคะ ขอให้คนเกิดวันพุธกลางวันโชคดีค่ะ อ้อ เลขหน้าไพ่ เลขหน้าไพ่จะมีเลข เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง ค่ะ ขอให้คนเกิดวันพุธกลางวันโชคดีนะคะ ค่ะ ทักทายกันได้นะคะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ อาจารย์นินพยากรณ์จะเริ่มไลฟ์ทุกวัน เวลา แปดโมงเช้า เราจะมารู้ล่วงหน้าวางแผนได้ถูกต้องสำหรับดวงรายวันนะคะ สิ่งไหนที่รู้แล้ว หรือดีแล้ว เราจงรีบทำ รีบบริหารจัดการอย่าง อย่าง อย่างเร่งด่วน เพราะว่ามันหมายความว่าเราจะต้องได้รับงานได้รับเงินอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าสิ่งไหนที่ เป็นการเฝ้าระวัง หรือเป็นการบอกว่าเออวันนี้นะจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้เราต้องเฝ้าระวังเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เหตุการณ์นั้นสายเกินแก้นะคะ ค่ะ เราดำเนินถึงพุธกลางวันไปแล้วต่อไปเราจะพุธกลางคืนพุธกลางคืนอยู่ไหนคะ พุธกลางคืนนั้นพระ ปางพระของคนเกิดวันพุธกลางคืนจะเป็น ราหูค่ะ ท่านพระราหูนะคะ พุธกลางคืน พุธกลางคืนการงานเป็นยังไง งานมีปัญหายังเคลียร์ไม่จบ ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาเพื่อให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ เงินล่ะเงินพุธกลางคืนว้าว เงินเด่น เงินเด่นหมายความว่าไงถ้าคนเกิดพุธกลางคืนนั้นทำงานนี้จบ มีโอกาสได้เงินแน่นอนนะคะ ความรักล่ะความรักเป็นยังไงบ้างพุธกลางคืนว้าวพุธกลางคืนนี่จะมีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวกับคนรักหรือเปล่าคะเนี่ย มีโอกาสนะคะคนเกิดวันพุธกลางคืน อ่ะ ส่วนในเรื่องของ สุขภาพ ระวังในเรื่องของการปวดท้องปวดช่องท้องนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน การนั่งนานมีโอกาสปวดเมื่อยปวดท้องได้นะคะ แล้วก็ปวดช่วงแบบเขาเรียกว่าช่วงสะบักช่วงหลัง ระวังลื่นล้ม โดยที่ว่า อาจจะถ้าเราไปท่องเที่ยวอาจจะมีเหตุการณ์เหมือนกับไปสะดุดล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยเราก็ต้องมีความระมัดระวังเรื่องของการลื่นล้มหกล้มด้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน สี จะเป็นสีเทา สีทอง สีแดง สีแดงสีส้ม นะคะ แล้วสำหรับเสื้อผ้า ถ้าเสื้อผ้าใส่วันนี้ก็น่าจะเป็นแบบสีที่แบบ เขาเรียกว่า สีออกลายแบบมีดอกไม้หน่อยก็จะดีนะคะเป็นการช่วยเสริมในเรื่องของการแต่งตัวของคนเกิดวันพุธกลางคืน จะเด่นมากนะคะ เลขเสริมดวงจะมีเลขสี่ เลขศูนย์ เลขหนึ่งค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์นินพยากรณ์จะเริ่มไลฟ์ทุกวัน แปดโมงเช้า ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวในเรื่องของ การงาน การเงิน ความรัก สมพงษ์คู่ ตรงนี้ก็คือทักหน้าโปรไฟล์มาได้นะคะ จะมีในเรื่องของไพ่ยิปซีศาสตร์ตัวเลขแล้วก็ลายมือนะคะ เข้ามาทักทายสอบถามกันได้ก่อนนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการวางแผนทางการเงินค่ะ อาจารย์นินพยากรณ์สามารถที่จะ แนะนำในเรื่องของการวางแผนทางการเงินว่าเงินของเราเองนั้นอยู่ในกระเป๋า เราอยู่แล้ว ไม่ไม่ควรที่จะให้ใครนะคะหรือให้ใครยืม หรือเราควรที่จะเอาเอาเงินตรงเนี้ยไปลงทุนยังไงนะคะ ค่ะผ่านไปแล้วนะคะ ถึงวันพุธกลางคืนแล้วต่อไปเป็นวันพฤหัส วันพฤหัสอยู่ไหนเอ่ยวันพระวันพฤหัสนั้นพระปางสมาธินะคะ เลขกำลังของคนเกิดวันพฤหัสนั้นคือเลขสิบเก้าค่ะ นะคะ การงานการงานของคนเกิดวันพฤหัสอยู่ไหนคะ อ้าวว้าว การงานของคนเกิดวันพฤหัสนั้นจะมีงานเพิ่ม มีงานเพิ่มมีงานใหม่ นะคะการเงินล่ะ เงิน เงินเนี่ยรู้สึกว่าจะ เรื่องของการเงินนั้นการมีคนให้ไปหยิบยืมเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการเกิดคดีความนะคะ ตรงนี้ ถ้าเราให้เขาหยิบยืมไปแล้วเนี่ย โอกาสที่จะได้คืนน่ะ น้อยมากนะคะน้อยมาก สำหรับในเรื่องของความรักความรักนั้นคนเกิดวันพฤหัสนั้นจะได้รับการดูแลการเอาใจใส่ จากคนรักเป็นอย่างดีนะคะ ความอ่าในเรื่องของสุขภาพสุขภาพนั้นก็คือระวังในเรื่องของการปวดหลังปวดเอว ออฟฟิศซินโดรม ปวดบ่าปวดไหล่นะคะ สี สีเสริมดวงจะมีสีฟ้า สีเขียว สีขาว นะคะ เลขหน้าไพ่จะมีเลขเจ็ด เลขเจ็ด เลขหนึ่ง หนึ่ง นะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสผ่านไปแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะดวงรายวันวันนี้ วันพฤหัสผ่านไปแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคนเกิดวันศุกร์ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะสวัสดีค่ะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นินพยากรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่าน ผ่านไปแล้วค่ะ คนเกิดวันพฤหัส ต่อไปก็จะเป็นคนเกิดวันศุกร์ รู้ล่วงหน้าวางแผนได้ถูกต้อง คนเกิดวันศุกร์ พระปางลำพึงนะคะ คนเกิดวันศุกร์นั้นจะเป็นคนที่แต่งตัวสวยเด่น คือเดินไปไหนเนี่ยเรารู้เลยว่าเออคนเนี้ยวันศุกร์แน่ๆเลย คนเกิดวันศุกร์แน่ๆเลย เพราะว่าลักษณะการแต่งตัวของเขาเนี่ยเขาจะพิถีพิถันในเรื่องของการแต่งตัว ซะมากนะคะ ถือว่าถือว่าดีค่ะ ถือว่าดี ค่ะ การงานเป็นยังไงล่ะ ว้าว งานเด่น งานเด่นแต่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของรอจ่ายเนี่ยอีกเยอะอยู่พอสมควรนะคะ งานเด่นได้รับงานเพิ่ม งานใหม่ ค่าใช้จ่ายเนี่ย การเงินในเรื่องของการเงินเนี่ย การเงินเหมือนเป็นเงินหมุน เงินที่เราจะต้อง ใช้ในเรื่องของการบริหารจัดการ อาจจะถ้าเป็นคนทำงาน ทำงานประจำก็จะมีงานเพิ่มนะคะ งานเพิ่ม ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือคนค้าคนขายก็จะ อาจจะมีการลงทุนเพิ่ม นะคะ แต่ว่าการลงทุนนั้น งานเงินเนี่ยมันจะเป็นเงินหมุน เงินที่เราสามารถจะ หมุนเอาเงินเข้าแล้วก็จ่ายออกเป็นเงินหมุนเนี่ยค่ะนะคะสำหรับในเรื่องของความรัก ความรัก ว้าว ความรักเนี่ย เราจะได้ความรักมาทุกทิศทุกทาง ถือว่าดีนะคะ ถือว่าดีมาก ก็คือถ้าเป็นคนค้าคนขายก็จะได้ความรักมาจากลูกค้า คนที่เรา อ่าค้าขาย เรานำเสนอสินค้า ให้ละเอียด นะคะ บอกรายละเอียดในสิ่งที่เขา ต้องรู้ เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้ลูกค้า ลูกค้าจะมีความประทับใจสำหรับคนค้าคนขายนะคะ ตรงเนี้ยคืออยากจะให้ ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หรือว่าถ้าคนทำอยู่แล้วเนี่ย ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพนั้นระวังการลื่นล้ม หกล้ม เป็นหวัดเป็นไข้นะคะ กระดูกเส้นเอ็น มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นการหยิบยกหรือว่าเอี้ยวตัวเนี่ย ก็คือให้เราต้อง หยิบยกในท่าที่ถูกต้องนะคะ สำหรับในเรื่องสุขภาพของคนเกิดวันศุกร์ สีเสริมดวงจะมีสีฟ้า สีเขียว สีเขียวเหนียวซับนะคะ สีส้ม สีม่วง นะคะ ค่ะ เลขเสริมดวงจะมีเลขเจ็ด เลขสอง สอง หนึ่ง นะคะ ผ่านไปแล้วค่ะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันเสาร์อยู่ไหนคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์นินพยากรณ์ด้วยนะคะ เราจะมาพบกันทุกวัน แปดโมงเช้า เป็นรู้ล่วงหน้าวางแผนได้ถูกต้อง เราจะมารู้ล่วงหน้ากัน เพื่ออะไรเพื่อการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเราเองนั้น จะพบจะเจออะไรบ้าง สวัสดีค่ะ คุณเกษรเกิดวันเสาร์ถึงวันเสาร์แล้วนะคะ คุณเกษรค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักมาที่หน้าโปรไฟล์ได้นะคะ ในเรื่องของไพ่ยิปซีศาสตร์ลายอ่าตัวเลขแล้วก็ในเรื่องของลายมือนะคะ ปรึกษาโทรปรึกษากันได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการวางแผนทางการเงินด้วยค่ะ การงานของคนเกิดวันเสาร์อ่าสงสัยวันนี้จะมีงานใหม่งานเพิ่ม มีลูกค้าใหม่ มีลูกค้าเพิ่มอย่างแน่นอนนะคะ confirm ค่ะ confirm มากๆเลยค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ว้าว เงิน เงินนี่คือแบบเต็มที่เลยค่ะ ลุย ลุยเต็มที่เลยค่ะ คุณเกษรเต็มที่เลยนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ confirm ค่ะ ได้แน่นอนค่ะ ได้มาจากความรัก ความอิ่มเต็มนำเสนอเรื่องของงานนำเสนอเรื่องของงานในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เราบอกถ้าเป็นคนค้าคนขาย เราก็นำเสนอเขาอย่างเต็มที่เพื่อให้ลูกค้าได้เกิดความประทับใจในตัวเรา กลับมาซื้อซ้ำนะคะ แล้วแน่นอนวันนี้ยังไงยังไงคนเกิดวันเสาร์เนี่ย ได้รับเงินเต็มเต็มที่มากๆ ดวงของคนเกิดวันเสาร์ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะนะคะ ในเรื่องสุขภาพดังนั้นแล้วเนี่ยการงานการเงินเนี่ยดี สุขภาพของเราเองเราก็ต้องดูแลด้วยนะคะ ก็คือในเรื่องของการปวดเมื่อยเส้นเอ็น ตรงนี้มีโอกาสที่จะเป็นได้นะคะ แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงก็จะมีในเรื่องของเป็นหวัด รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ค่ะ สี สี สีเขียวเหนียวซับ สีเขียวเหนียวซับ สีม่วงนะคะ สีทอง สีทองนะคะ เลขเสริมดวงจะมีเลขเจ็ด สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ขอให้คนเกิดวันเสาร์โชคดีนะคะ ค่ะ ผ่านไปแล้วค่ะ ดวงรายวัน รู้ล่วงหน้าวางแผนได้ถูกต้อง เราจะมารู้ล่วงหน้ากันทุกวัน แปดโมงเช้า นะคะ เราจะมาพบกันกับอาจารย์นินพยากรณ์นะคะ เจอกันทุกวัน ถ้าใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวก็ทักมาที่หน้าโปรไฟล์ได้นะคะ จะมาทักถามหรือออนไลน์ ออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือจะมาพบกันที่จังหวัดอุทัยก็ได้นะคะ ที่เขื่อนวังร่มเกล้าค่ะ ค่ะ จะได้มาพบมาเจอมาพูดคุยมาเที่ยวนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นินพยากรณ์ค่ะ